เมนูเช้านี้ของบ้านครูภัทรนะคะ แกงฟักเขียวใส่ไก่บ้านนะคะ ฟักลูกโตๆนะคะ ลูกนี้ สี่กิโลนะคะ ราคา สี่สิบบาท ฟักแบบนี้อร่อยนะคะทุกคน และนี่ก็คือเครื่องปรุงนะคะ มีข่า มีตะไคร้ มีขมิ้น แล้วก็พริก หอมกระเทียมนะคะ เตรียมไว้ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาโขลกรวมกันนะคะ มีกะปิด้วยนะ โขลกรวมกันแล้วเราก็จะเอาไปเคี่ยวนะคะทุกคน โขลกรวมกันเสร็จแล้วก็เคี่ยวใส่น้ำมันนะ ครูภัทรก็จะตั้งกระทะเอาน้ำมัน น้ำมันใส่ลงไปสักนิดหนึ่ง ไว้เอาเคี่ยวพริก เพราะว่าพริกจะได้หอม พริกถ้าเราใช้น้ำมันตัดลงไปเนี่ยมันจะกลิ่นของไก่มันจะไม่ ไม่ <coughs> ไม่ฉุน ไม่ฉุนนะคะ อยาก ไม่อยากให้มีกลิ่นไก่ เพราะไก่ไม่รู้แหละมันกลิ่นคาว ก็ทำแบบนี้แหละนะคะ เอาน้ำมันใส่ลงไป รอน้ำมันเดือดนะคะทุกคน รอน้ำมันเดือดเราก็จะเอาพริกใส่ลงไปนะคะ เอาพริกใส่ลงไปเคี่ยว เคี่ยวพริกให้หอมก่อนนะคะ ทิ้งไว้นานก็ไม่ได้ พริกก็เหมือนกัน เดี๋ยว มันจะไหม้เนาะ เคี่ยวพริกนิดนึง พอประมาณ พอให้เข้ากัน แล้วก็ ค่อยเอาไก่ลงนะคะทุกคน ก็ไข่ไก่ลงไป ถ้ามันแห้งก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เดี๋ยวต้องเติมน้ำนิดนึง เพราะว่า เดี๋ยว มันจะไหม้ เพราะกระทะร้อนมาก แล้วก็ไก่ใส่ลงไปเลยนะคะ ไก่ใส่ลงไป คั่วไก่ก่อน คั่วไก่ให้สุกนะคะ นี่แหละสูตรครูภัทรก็จะคั่วไก่ให้สุกก่อน พอไก่สุกแล้วเราค่อยทำอย่างอื่น ฟักเขียว ฟักเขียวลูกโตๆนะ ลูกหนึ่งก็สี่สิบบาท ไม่ถือว่าแพงนะ มันหนัก กว่าเขาจะเอามาจากไร่ได้เนาะ มันหนักมากๆ แต่อร่อย ฟักแบบนี้อร่อยนะทุกคน มีใครเคยได้กินบ้าง แต่ทางบ้านเราจะมีนะ จะมีอยู่แบบนี้แหละ ฟักลูกเล็กๆ ก็ไม่ค่อยมีคนนิยมกินสักเท่าไหร่ แต่ว่าฟักถ้าเป็นฟักลูกแบบนี้แหละ แกงอร่อยนะคะ เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะทุกคน เติมน้ำลงไปนิดนิดนึงพอให้มันไม่มีไหม้นะคะ ไม่ให้มันไหม้เนาะ เดี๋ยวกว่าไก่จะสุกเราก็ต้องเติมน้ำไปเรื่อยๆจนไก่จะสุกนั่นแหละ ไก่สุกแล้วค่อยเอาฟักลงไปอีกทีนึงนะคะ พูดถึงฟักมีใครบ้าง เออ ทางเหนือนี่มีเยอะนะ ฟัก ฟักลูกแบบนี้มีเยอะ มีทุกบ้านแหละ ที่เขาทำสวนนะ เขาทำสวน เขาก็จะไปปลูก แล้ว โอ้ยติดลูกเยอะ ฟักแบบนี้ แต่เพียงแต่ว่าเรา เราเอามาจากไร่มันจะค่อนข้างหนักหน่อย เวลาเรา เราเอา เอาลงมาใส่รถอย่างเงี้ย มันอยู่ในไร่เนาะ เราก็ต้องหาบลงมาอย่างเงี้ย มาใส่ มันก็ราคาก็ไม่แพง ถือว่าไม่แพงนะ กิโลละสิบบาท ไม่แพงเลยนะคะ บางเจ้าเขาจะขายยี่สิบ แต่เจ้านี้ขายสิบ ก็สี่โล สี่โลก็สี่สิบบาทนะคะทุกคน จากกระทะเราก็เอาลงมาใส่หม้อเลยนะคะทุกคน ใส่หม้อเพื่อแกงฟักมันจะได้ จะได้เปื่อย จะได้น้ำจะได้ไม่แห้งไวนะคะ ก็ขั้นตอนนี้ก็คือเอาฟักใส่ลงไปนะคะ น้ำลง ใส่น้ำคั่วไก่ใส่น้ำลงไปนิดนึง แล้วก็เอาฟักใส่ลงไป ฟักแบบนี้มันจะหวานหอม เนื้อมันจะไม่เละนะ เราแกง แกงพอแกงสุกแล้วนะ เนื้อไม่เละหรอก ฟักแบบนี้เอาต้มจืดนะ ต้มจืดกระดูกหมูนะคะ โอ้โห สบายเลย อร่อย แกงมาครึ่งหนึ่ง ไม่ ไม่ถึงครึ่งนะ เอาลูกนั้นเอามา ยังไม่ถึงครึ่ง เอามาใส่แกงตรงนี้ เพราะว่า แล้วก็จะแบ่งข้างบ้านด้วย แบ่งให้คนข้างบ้านด้วย บ้านน้องสาว แล้วก็ใส่ปิ่นโตให้ลูกไปโรงเรียน แล้วก็เหลือนั้นเราก็เก็บไว้กิน แต่ก็เหลือเยอะอยู่นะคะ เดี๋ยวจะต้มฟักให้สุกก่อนนะคะ ต้มฟักให้สุกก่อน ใส่น้ำนิดๆ ไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเพิ่มน้ำลงไปนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยเพิ่มน้ำลงไป นี่เดือดปุดๆแล้ว เดือดปุดเดี๋ยวก็สุกนะคะ นี่ใกล้จะสุกแล้วนะคะ สุกแล้วก็ปรุงตามชอบ ใครจะใส่อะไรใส่ลงไปได้เลยนะคะ ครูภัทรก็จะใส่แค่ ผงนัวนะคะ ไม่ใส่อย่างอื่น เพราะว่าเครื่องปรุงเราใส่หลายๆอย่างไปแล้วเนาะ ก็เติมด้วยน้ำปลานี่แหละ อืม สุกแล้วนะคะทุกคน นี่สุกแล้ว สุกแล้วเดี๋ยวก็ ก็ปรุงด้วย ใบมะกรูดแล้วมีลูกโดด ลูกต้องมีลูกโดดใส่ไปด้วยนะ อ่า ต้องใส่พริกเม็ดๆลงไปด้วย เพราะว่าบ้านนี้กินเผ็ด บ้านนี้กินเผ็ด เผ็ดเท่านั้นยังไม่พอนะคะ เผ็ดเท่านั้นที่พริกใส่ลงไปยังไม่พอต้องลูกโดด แถมลงไปด้วย เพื่อว่า มันไม่จัดจ้านเราก็เอาลูกโดดเข้าใส่ไปเลยนะคะ ถ้ามันจัดจ้านมันเผ็ดแล้วเราก็ไม่ต้องไม่ต้องเอาลูกโดดใส่ปากก็ได้ บางคนไม่ไม่ไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ แต่บ้านนี้กินเผ็ดกันทุกคนเลย ยิ่งลูกสาวนี่เผ็ดยิ่งกว่าเราอีก นี่ก็คือน้ำปลานะคะ ลงน้ำปลาไปครึ่งทัพพีนะคะทุกคน เวลาเราทำน้ำพริกเราก็ใส่เกลือไปด้วยนะคะ ใส่เกลือไปด้วย แต่ไม่ได้ใส่เยอะเผื่อเราปรุงนู่นปรุงนี่กลัวมันจะเค็มนะคะ นี่ใส่น้ำปลาลงไปแล้วนะคะ นี่ก็ยังมีอีกอีกอย่างนะที่ต้องใส่นะ มีอีกอย่างที่ต้องปรุง เดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ต้องชิมค่ะ ทำกับข้าวต้องชิมไม่ชิมไม่ได้นะคะทุกคน ชิมถ้าขาดอะไรเหลืออะไรเราก็จะได้รู้ สุดท้ายก็คือมะแขวน มะแขวนนี่คือดับกลิ่นคาวได้ดีทีเดียวนะคะทุกคน มะแขวนนั่นมะแขวนมาแล้วนะคะ ต้องใส่มะแขวนนะคะ นี่คือแกงสูตรครูภัทรเลยแหละครูภัทรต้องใส่มะแขวนลงไปด้วย ใส่ใบมะกรูด ใบมะกรูดแล้วก็มะแขวน สุดท้ายคือสุดท้ายจริงๆนะคะตรงนี้ มะแขวนนี่คือ ตอนสุดท้ายเลยขั้นตอนการสุดท้าย ปิดแก๊สจบ จบจ็อบพวกนี้นี่เห็นไหมน่ากินไหม นั่นตับนะคะทุกคนนี่ตับ รับรองความอร่อยค่ะทุกคน อร่อยอย่าบอกใครนะนี่ก็ผงนัวนะคะใส่ลงไปนิดนึงครูภัทรไม่ใส่เยอะหรอก ไม่ใส่เยอะเพราะว่ามันอร่อยอยู่แล้วที่จริงถ้าพูดถึงว่ามันอร่อยอยู่แล้วเราไม่ใส่ก็ได้แต่มันเคยใส่มันก็ต้องใส่ ตรงนี้ก็คือแกงที่สำเร็จแล้วนะคะ เอาให้ทุกคนดูโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อยนะคะ เนี่ยฟักก็จะเป็นสีเขียวๆแบบนี้แหละนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจสูตรนี้ไม่หวงนะคะครูภัทรบอกหมดทุกขั้นตอนแล้วนะคะก็คงจะทำเหมือนกันหรือเปล่านะคะก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจกำลังใจเลยทีเดียวนะคะขอบคุณเจ๊ดันปาดันขอบคุณทีมแอดมินขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ